โอเค <coughs> มาต่อ เรื่อง เวลาดวงอาทิตย์ปัจจุบัน ก็คือ เดี๋ยวมีเสริมนิดนึง ตอนเมื่อกี้ที่เราคำนวณอายุ ดวงจันทร์ ใช่ไหม ได้มาปุ๊บ เราไปหาร 29 จุดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ตอนนี้รู้แล้วก็คือ 29.53 คูณ <coughs> 360 ก็จะได้เป็นมุมห่างดวงอาทิตย์มา อันนี้ก็คือที่วาดดวงจันทร์ที่วาดหยาบๆ แต่ที่วาดดวงอาทิตย์ก็หยาบเหมือนกัน แต่เดี๋ยวลอง หา ดูคลิปตอน EP 2 ที่วาดดวงอาทิตย์ ก็ สาธิตให้ดูแล้วว่าวาด แบบละเอียดที่ว่า ต้องเทียบมุมเป็น 90 มุมนี้เป็น 90 แล้วก็คำนวณในยังไงเนาะ เดี๋ยวก็จะเอามาใช้ตอนทำดวงอาทิตย์ เอ้ย ทำดาวเคราะห์อีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เรามาดูดวงอาทิตย์ปัจจุบัน ดวงอาทิตย์ปัจจุบัน <coughs> ก็จะ เหมือนตอนทำเวลาขึ้นตก มันจะมี2แบบ คิดได้2แบบ เรามองบน declination เหมือนกัน ก็คือตอนที่เราคำนวณเวลาขึ้นตก ตอนที่เราคำนวณเวลาขึ้นตก เราใช้ เส้นนี้ ช่วงนี้ เทียบกับช่วงทั้งหมด ถูกไหม บนเส้นม่วง เราก็ได้เวลาขึ้นตก แต่มันยังมีแบบ แต่เวลาทำดวงอาทิตย์ปัจจุบันน่ะ เราจะใช้ช่วงนี้ คำนวณ เทียบกับช่วงทั้งหมด แล้วไปบวกเพิ่มจากเวลาขึ้น เอ้ย ลบ หักออกจากเวลาขึ้นตก เพราะมันอยู่ต่ำ หรือ ถ้าเราไม่ได้คำนวณเวลาขึ้นตกมา อันเนี้ย จะง่ายกว่าเยอะเลย เราเอาจากนี้ นะ ม่วงตัดเขียวลงมาหาตำแหน่งดวงอาทิตย์ วัดมา <coughs> ม่วงตัดเขียวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันเป็น6โมง แล้วก็วัดมา มันย้อนใช่ไหม เพราะว่าตามสีม่วงเนี่ยมันต้องวิ่งตามกฎมือซ้าย ต้องวิ่งขึ้นมาฝั่งนี้ มันย้อนแสดงว่าเราจะต้องเอาไปลบ ก็วัดจากม่วงตัดเขียว ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า6โมงวัดลงมาหาดวงอาทิตย์ ได้เท่าไหร่ ตั้ง เป็นระยะ A ก็ได้ แล้ววัดจากม่วงตัดเขียวลงมาหา ม่วงตัดเมริเดียน มองจากเขียวลงมาหาม่วงจากเมริเดียน วัดเป็นระยะ B คูณ 90 องศา คูณ 4 นาที ต่อ 1 องศา องศาตัดกันได้เป็นเวลาออกมา <coughs> ลองดูรูปนี้ เดี๋ยวจะวัดบนจอใช้ไม้บรรทัดวัดบนจอ ได้ สัก 3 มิล ช่วงแรกนะ อ๋อไม่เอาใหม่ เผลอไปใช้วิธีปกติ วัดจาก นี้มาหาตำแหน่งดวงอาทิตย์ม่วง โอเค ประมาณ 4 เซน 4 เซนก็คือ 40 มิลลิเมตร แล้วก็วัดเต็มระยะจาก จุดน้ำเงินนี้ลงมาหาจุดนี้ ประมาณ 95 ไม่รู้มันจะเท่ากับตอนทำเวลาขึ้นตกไหม เพราะว่าใช้รูปคนละรูป แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละ 40 หาร 10 95 คูณ 90 คูณ 4 แล้วเราก็จะได้ เวลาออกมา 90 หาร 95 40 หาร 95 คูณ 90 คูณ 151 151 152 ประมาณ 152 152 นาที ได้มาเป็น 152 นาที 152 นาที ก็คือ 1 ชั่วโมงมัน 60 2 ชั่วโมง 120 120 เหลือ 32 ก็คือ 2 ชั่วโมง กับ 32 นาที ตรงเนี้ย 6 โมง ถ้าดวงอาทิตย์มันอยู่ เกินขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็น 6 โมงแล้วไปบวกใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ย มันย้อน มันไม่ได้หมุนตามกฎมือขวา ดวงอาทิตย์มันย้อนลงมาด้านล่าง แสดงว่าต้องเอาไปลบ ก็คือ เอา 6 โมง ลบ เท่าไหร่ ตี 3:28 ตัวนี้เรียกว่าเวลาดวงอาทิตย์ ปัจจุบัน <coughs> ก็คือถ้าอยู่ในรูปเนี้ย จังหวะที่ดวงอาทิตย์มันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันคือตอน ตี 3:28 ซึ่งมันเป็นตำแหน่งอ้างอิงดวงอาทิตย์ แล้วเราจะใช้ ตัวตำแหน่งเนี้ย ในการอ้างอิงตำแหน่งอื่นๆ เช่นถ้าดวงจันทร์ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อแล้วดวงจันทร์มันขึ้นตกตอนกี่โมงอะไรอย่างนี้ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทิ้งดวงจันทร์ไปเลย เราจะไม่ใช้ดวงจันทร์แล้วดวงจันทร์ ทิ้งไว้เราไปทำเป็นดาวเคราะห์ดีกว่า อันนี้ได้ อย่าลืมตัวนี้เรียกว่าเวลาดวงอาทิตย์ปัจจุบัน กับอีกทริคอีกวิธีหนึ่งที่บอกก็คือ หาค่าตัวเดียวกันนะ สมมุติถ้าเราหาเวลาขึ้นตกไว้แล้ว แล้วเราอยากไปเทียบจากเวลาขึ้นตก ให้เราวัดจาก นี่ เส้นขอบฟ้า เพราะว่ามันขึ้นที่เส้นขอบฟ้า ลงมาหาดวงอาทิตย์ เป็นเส้นสั้น แล้ววัดจากนี่ตำแหน่ง6โมงมาตรงเมริเดียน ตามเส้นสีม่วงเป็นเส้นยาว และเทียบ แต่ว่าเวลาที่เอาไปหัก เราจะเอาไปหักออกจาก เวลาขึ้นของดวงอาทิตย์ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้น ไม่ใช่6โมง มันก็จะมีเทียบ2แบบ แต่แนะนำให้ไปทำจาก6โมงดีกว่า เพราะเราจะได้เทียบง่ายหน่อย จาก6โมงก็คือวัดจาก นี่ ลงมาหานี่เป็นเส้นยาว อันนี้ลงมาหานี่เป็นเส้นสั้น เอาเส้นสั้นหารเส้นยาว คูณ90คูณ4แปลงเวลาออกมาแล้วก็ไปเทียบกับตอน6โมง ก็จะได้มาอย่างนี้ นี่ก็เสร็จ ในเรื่องดวงอาทิตย์ปัจจุบัน